มาโอเคครับ คู่ต่อไปกันเลยนะครับ วันนี้ผมไปลองมาสองคู่นะครับ ก็เลยขอทำคลิปให้มันต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ เป็น Kyrie แปดนะครับ อ่าเปิดให้ดูนะครับ Kyrie Irving แปดนะครับ นี่นะครับ เป็นตัว Infinity EP นะครับ เป็น ALUMINUM นะครับ แต่ว่าคือตอนนี้ Kyrie Kyrie แปดเนี่ยออกมาเนี่ยมีสองสีนะครับ ก็คือสีดำนะครับ ตัวนี้แล้วก็สี ตัวนี้นะครับ เป็นตัว ALUMINUM นะครับ อ่านะครับ ก็เนี่ยออกมาสองสีนะครับ ให้เราได้เลือกกันนะครับ ถ้าคนชอบเรียบๆก็จะเน้นไปสีนี้ ถ้าคนชอบสีมันพิเศษพิเศษหน่อยก็จะเป็น อ่าตัวนี้นะครับ ตัว ALUMINUM นะครับ ซึ่ง เออก็ ถ้าเพื่อนๆเคยใส่ Kyrie เจ็ด Kyrie หกอะไรพวกเนี้ย เพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันแข็งแล้วก็บีบนะครับ แต่รุ่นเนี้ย แม่ง เบาเว้ยเฮ้ย คือแบบ เบาแบบ เอ้ย นี่ Kyrie Irving เหรอ นี่คือรองเท้าของ Kyrie เหรอ อะไรเงี้ย คือแบบ เซอร์ไพรส์มากนะครับ ว่าความเบานี่คือ แล้วใส่สบาย ใส่สบายคือหมายความว่า ตรงเอ่อด้านเนี้ยครับ ด้าน ด้าน ด้านเนี้ย โซนโซนเนี้ยนะครับ คือแบบ โอ้ สบายมาก แล้วก็นุ่มนะครับ ด้วยโฟมตรงเนี้ยเป็นโฟม ที่นุ่มจริงนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวอ่านให้ฟังแล้วกันนะครับ Kyrie รองเท้าบาสที่มีความสามารถในการควบคุมการเคลื่อนไหวได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งเพื่อจู่โจมหรือเปลี่ยนทิศทางอย่างฉับไว จนกระทั่งการชะลอตัวลดความเร็ว ซึ่งรองเท้ารุ่นนี้จะควบคุมได้ดั่งใจ อ่า อันนี้เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยเพราะว่าด้วยทรงของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ จะเป็นหน้าจะเชิดนะครับ เห็นไหมครับว่าผมยืนปกติเนี่ย อ่า หน้าเชิดนะครับ แล้วก็หลัง หลังก็เชิดนะครับ ด้านหลังก็เชิดเห็นไหมครับ เนี่ยครับ หลังก็เชิด แบบนี้นะครับ ทรงแบบนี้นะครับ การออกตัวจะดี แล้วก็การ การที่เวลาที่เรารับ เวลาที่เรา เราออกตัวเราออกนี้ใช่ไหม ส่งตัวไปปุ๊บ แล้วด้านส้นเท้าเราลงเนี่ย ก็จะ ก็จะ smooth นะครับ ซึ่งเออมันจริงนะครับ เคลื่อนไหวได้ดีมากนะครับ เคลื่อนไหวดีเลย แล้วก็ตัวโฟมตรงนี้ผมว่ามัน มันเป็นโฟม ไม่แน่ใจว่าโฟมอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นโฟมพวกลูน่านี่ถือว่าแบบนุ่มมากเลยนะ ถือว่าดีเลยนะนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เอ่อ มันเป็นแอร์ด้านหลังนะครับ เนี่ย แอร์จะอยู่ด้านหลัง ปกติ Kyrie จะเป็นซูมด้านหน้าใช่ไหม แต่รุ่นนี้แอร์หลังเว้ยนะครับ อ่ะ จะขออ่านต่อ ขอข้อมูลต่อนะครับ Kyrie แปด EP นะครับ ถูกออกแบบมาในทรง custom feel ลดแรงกระแทกและมีส่วนยึดเกาะยาว ถึงด้านข้าง ยังไง ส่วนยึดเกาะยาว นะครับ ขอดูก่อน Custom Fill หมายความว่า เป็นชิ้นๆมาเย็บรวมกันอย่างนี้เหรอนะครับ อันนี้ผมต้องถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าไอ้คำว่า Custom Fill เนี่ยมันคือยังไงนะครับ เพราะว่ามันเหมือนมันมีหลายๆชิ้นมาแปะรวมกันนะครับ มันจะไม่ใช่มันจะไม่ใช่แบบระบบ Hyperfuse ที่เอา แผ่นฟิลมาตัดเป็นชิ้นเดียวแล้วมาแล้วมาครอบให้เป็นรองเท้าอย่างนี้นะครับ อ่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย เอ่อ Custom Fill ลดแรงกระแทกและมีส่วนยึดเกาะยาวนะครับ ถึงด้านข้างเมื่อสวม Kyrie จะรู้สึกแน่นและพอดีแบบเฉพาะตัวเหมือนกับนวมของนักมวย เออ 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 อันนี้ใช่ อันนี้ใช่นะครับ สายรัดด้านในโผล่ขึ้นที่ส่วนบนโดยเชือกรองเท้าลอดผ่านสายรัดนั้น สายรัดด้านในคือตัวนี้นะครับ ตัว ผมไม่ได้ถ่ายมุมบนมาเนาะ เออ ลืมนะครับ อ่า สายรัดด้านในนะครับ ตรงนี้นะครับ จะลอดผ่านขึ้นมาแล้วก็โดนดึงให้แน่นนะครับ เมื่อดึงเชือกให้แน่นสายรัดจะถูกดึงลงเพื่อสร้างความพอดีแบบเชื่อมต่อที่ใส่สบายและแน่นกระชับสุดๆ ต้องบอกว่าแน่นจริงนะครับ แล้วก็เอ่อต้อง oversize เหมือนกันนะครับ oversize หนึ่งเบอร์เลยนะครับ เพราะว่า ผมใส่แล้วผมติดนิ้วก้อยนะครับ คืออันนี้เลยคือข้อที่ผม ผมผมว่าผมต้องผ่านคู่นี้นะครับ คือไม่สามารถที่จะใส่ได้ เพราะว่าผมใส่ ผมใส่คู่นี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็ลองเนี่ยใส่อยู่ประมาณ ประมาณห้านาที เริ่ม เริ่มเจ็บนิ้วก้อยแล้วนะครับ เริ่มมีอาการนะครับ มีอาการตรงนิ้วก้อย เพราะว่าตัว ตัวรัดนะครับ ตัวด้านข้างตรง ตรงตรงเนี้ยครับ ตรงตัวเนี้ย สีดำอันเนี้ยนะครับ ผมขอให้ดูรูป คู่สีดำได้ไหมอ่า เนี่ย ตัวตรงเนี้ยนะครับ มันมีเหมือน นิ้วก้อยผมจะไปโดนตะเข็บตรงนั้นนะครับ ถ้าใคร ถ้าใครเขาเรียกว่าอะไร ถ้าใครนิ้วนิ้วเท้าบานแบบผมเนี่ยก็จะมีปัญหานะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ กลายเป็นว่ารองเท้าดีๆอ่ะเราใส่ไม่ได้นึกออกว่ามันมันดีแต่ว่ามันไม่เหมาะกับเราอ่ะเพราะเราใส่แล้วเราเจ็บเราเราเราใส่แล้วเรารู้สึกไม่สบายนะครับ ก็ทำให้เราอ่ะไม่สามารถที่จะใส่คู่นี้ไปได้ยาวๆ เพราะว่าเวลาเกมบาสเกตบอลเกมหนึ่งมันก็มีประมาณสองชั่วโมงอ่ะ แต่เมื่อกี้ผมใส่แค่แบบห้านาทีสิบนาที ผมก็รู้สึกว่า เอ่อนิ้วก้อยผมมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่ามันมันรัดแน่นเกินไปอย่างเงี้ยนะครับ แล้วมันคลายไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน มันเป็นตัวรัดเหมือนนวมอย่างที่อย่างที่เอ่อ เอ่อทำบรรยายรายละเอียดเขาบอกเลยนะครับ อ่ะต่อที่ระบบลดแรงกระแทกสามชั้นโฉมใหม่นะครับ มีส่วน Air Zoom Strobel ที่ตอบสนองได้ดีที่ปลายเท้า ซึ่งคั่นกลางระหว่างพื้นรองเท้าโฟมชั้นกลางและแผ่นรองพื้นโฟม และแผ่นรองพื้นรองเท้าแบบขึ้นรูป โฟมที่น้อยลงและชั้นที่บางขึ้นทำให้สัมผัสขอได้ดีขึ้น และปลดล็อกศักยภาพการส่งแรงกลับด้วย Zoom Air แสดงว่าโฟมโฟมตัวนี้คือโฟม Strobel นะครับ ตัวนี้ทีเด็ดเลย ผมบอกเลยนะครับ ใครที่ไม่มีปัญหาเรื่องนิ้วก้อยนะ ตัวนี้คุณเหมาะมากนะครับ โฟมตัวนี้นี่แบบดีจริงนะครับ นิ่มแล้วก็ใครที่หน้าเท้ากว้างหรือว่าตรงเนี้ยคือรุ่นรุ่นก่อนๆเนี่ย Kyrie อ่ะมันจะเว้าลึกทำให้มันบีบ มันบีบกลางเท้านึกออกไหมรุ่นนี้ขยายออกมาอีกนะครับ คือแบบใส่สบายมาก แทบจะเป็นเป็นรุ่นที่แบบเต็มพื้นอ่ะ ใส่แล้วสัมผัสเต็มพื้นอ่ะ ต้องบอกเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าไม่ติดตรงนิ้วก้อยนะ ผมผมจัดมาแล้ว ผมบอกตรง แต่ว่ามันติดตรงนิ้วก้อยเนี่ยทำให้ผมแบบ ผมต้องตัดใจอ่ะ เพราะว่าไม่งั้นจะเป็นเหมือนคราวสมัยเด็กๆที่ผมบอกอะว่าผมอะชอบซื้อรองเท้าสวยๆ ถึงแม้มันจะใส่แล้วมันเจ็บอะมันก็สวยอะอะไรเงี้ย ซึ่งเราเลยจุดที่แบบว่าเราจะใส่เพื่อไปโชว์คนอื่นแล้วไง เราเรามันถึงจุดที่เราต้องการรองเท้าที่ใส่แล้วมันสบาย ซึ่งถ้าให้เลือกระหว่าง Kyrie แปดกับเลอบอนเลอบอนเลอบอนคู่เมื่อกี้ ผมเลือกเลอบอนนะ แต่ราคามันก็เอ่อ top ไปอ่ะนึกออกป่ะราคาอย่างอย่างตัวเนี้ย Kyrie แปดราคาอยู่ ห้าพัน บาทนะครับ แต่แต่เลอบอนเนี่ยมันราคามัน เจ็ดพันน่ะคือมันต้องบวกอีก สองพันน่ะโอเคป่ะมันก็เลยมันก็เลยต้องชั่งใจกันไปอีกนะครับ ว่างบประมาณที่เรามีกับรองเท้าที่เราอยากจะได้เนี่ยมันสัมพันธ์กันไหมนะครับ ก็ก็เป็นอีกรุ่นที่ที่ดีนะครับ ที่ดีเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของผมว่าเรื่อง texture ของเนี้ยอย่างเนี้ยเขาเรียกว่าอะไร ALUMINUM ใช่ไหมโลโก้นะครับลายเซ็นหรือว่าจะเป็นงานประกอบนะครับ การที่มีแผ่นตรงเนี้ยมันเหมือนเป็น outrigger นะ แต่มันก็ไม่ใช่หรอกเป็น blade ออกมาอย่างเงี้ยนิ่มๆนะครับ แล้วก็แบบเนี่ยคุณเห็นไหมว่ามันมันมันเหมือนมันเป็นคลีบออกมาแบบโคตรเท่อะเออผมบอกเลยแบบเออมันดีนะมันมันทำออกมาได้ดีมากเลยนะครับ แล้วยังเป็นพื้นเป็น เอ็กซ์ ดี อาร์ อีกนะครับ เล่นพื้นปูนนี่สบายๆนะครับ ดูไปดูพื้นอีกทีนะครับ คุณจะหารองเท้าพื้นปูนนะครับ เล่นพื้น เอ็กซ์ ดี อาร์ เล่นเล่นพื้นปูนนะครับ แล้วมีแล้วมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีโฟม Strobel มีโฟมแบบเนี้ย ผมลืมถ่ายด้านในมา มันสวยจริงๆนะ มันมีโฟมเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย มันยังมีลูกเล่นอีกคือมันเพเยอออกมานะครับ มันล้นออกมานะครับ เป็นด้านในของของเท้านะครับ คู่ข้างนี้เป็นข้างซ้ายเห็นไหมครับ คุณเห็นว่ามันมันมีการเพิ่มเขาเรียกว่ามันเป็นดีไซน์อ่ะ มันโอ้โห รายละเอียดของ Kyrie นี่ผมว่ายิบย่อยนะครับ เยอะมากกว่าเลอบอนอีกนะครับ สวยจริงๆนะครับ เนี่ย ผมคิดว่ามัน เนี่ยตรงเบลดตรงนี้ก็สวยนะครับ แล้วก็ งานประกอบหลายๆอย่างสีดำนี่ผมว่าดูดูเรียบดี แล้วก็ดูดูไม่เลอะอะว่าง่ายๆนะครับ แต่แต่ให้เลือกก็แนะนำเป็นสี ALUMINUM ดีกว่านะครับ มันดูมันดูมีอะไรดีเงี้ยมันมีเส้นสายมีลายที่ถ้าคุณชอบนะครับ ก็ไปลองดูได้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ที่เดิมนะครับ อ่าร้าน Slammer นะครับ ก็ไปหา น้องก๊อฟได้นะครับ น้องก๊อฟนี่นะครับ เป็น เอ่อ อยู่ที่ร้านนะครับ ก็จะคอยให้บริการพวกเรานะครับสำหรับ ลูกค้า Slammer นะครับ ก็ ผมก็ไปหาน้องก๊อฟนะครับ แล้วก็ไปคุยกับน้องก๊อฟเรื่องเรื่องบาสเรื่องอะไรเงี้ยบ่อยๆนะครับ ก็เลย ได้โอกาสนะครับรองเท้ามาสองคู่นะครับ จริงๆ ใจจริงอ่ะผมเห็นเขาโพสต์เรื่องจอแดนสามสิบหกไง แล้วผมอยากจะไปลอง เออแต่ว่า ก็บอกว่าเฮ้ยมาแต่ของผู้หญิงพี่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ อ๋อ แต่ว่ารุ่นตอนนี้ ก็ยังไม่เข้าที่สาขาเมกานะครับ น่าจะมาวันเสาร์นี้นะครับ แต่ว่า สาขา CentralwOrld น่าจะมาแล้วนะครับ ก็ใครอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับ ก็เลย แนะนำว่า รุ่นรุ่นใหม่ๆที่ออกมาตอนนี้นะครับ ดีทั้งสองรุ่นเลยนะ ทั้งเลบรอนทั้ง Kyrie เลยนะ ผมแบบ เฮ้ยไม่น่าเชื่อนะครับ ใส่แล้วแบบ ถ้าไม่ติดนิ้วก้อยนี่คือรองเท้าที่แบบ โอ้โหสิบเต็มสิบอะนึกออกว่าผมแบบเอ้ย ของดีจริงนะครับ แต่พอดีว่าเนี่ยแหละ ติดตรงนิ้วก้อยนี่แหละสำหรับรองเท้าไม่ผิดนะ มันผิดที่เท้าผมเองนะครับ รองเท้าเนี่ยมันไม่ผิดนะ มันผิดที่เท้าของผมนะครับ ที่มัน เอ่อเป็นลักษณะที่มันไม่ไม่สอดคล้องกับ กับรองเท้า สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ ที่ร้าน SLAMMERS Thailand นะครับ ไปสั่งที่ Facebook Page ก็ได้นะครับ หรือถ้าใครจะไปลองที่สาขาก็ได้นะครับ ก็แนะนำให้ไปลองนะครับสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพนะครับ เดินทางไปก็ไม่ไกลนะครับ อ่า CentralwOrld ก็รถไฟฟ้าก็ถึงนะครับ หรือจะเป็น Megabangna ก็ก็ไปได้นะครับ รถส่วนตัวไปก็สบายดีนะครับ ก็แนะนำนะครับ ให้ให้ลองใส่ดูก่อนนะครับว่าชอบไม่ชอบนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะของผมนะครับ ส่วนคนที่อยู่ต่างจังหวัดก็ ก็ลองก็ลองชั่งใจดูนะครับว่า คำพูดผมมันอาจจะมันอาจจะไม่ตรงก็ได้นะครับ ลองดูรีวิวของหลายๆเพจนะครับ ว่า เขาให้คะแนนยังไง แล้วก็ข้อมูลเรื่องของเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยสาย performance เนี่ย ผมอาจจะไม่ค่อยเน้นตรงนั้น เพราะว่ามีหลายๆช่องเนี่ยเขาทำไปแล้วนะครับ ผมจะเป็นผมจะมาเน้นที่แบบว่าผมใส่แล้วผมรู้สึกยังไง ผมว้าวกับมันไหมอะไรเงี้ยครับ บางรุ่นที่มันแบบ ใส่แล้วมันไม่โอเค ผมก็ไม่อยากจะมาพูด เพราะว่ามันกลายเป็นว่าไป discredit รองเท้า discredit อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามันดีก็คืออยากจะแนะนำจริงๆนะครับ ให้คุณไปลองให้คุณไปใส่ดูนะครับ ผมเชื่อว่าคนที่ใส่ Kyrie เจ็ด Kyrie หกมาก่อนเนี่ย คุณมาเจอ Kyrie แปดคุณจะคุณจะเลิกใส่ Kyrie เจ็ด Kyrie หกไปเลยนะครับ ด้วยความที่แม่งนิ่มเด้งเบากว่าแบบ คนละเรื่องบอกเลยคนละเรื่องนะครับ